โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2568 แรม 6 ค่ำ เดือน 10 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน หากคุณทำงานในสายที่ต้องตรวจสอบเอกสาร ตัวเลข หรือการออกแบบโครงสร้าง วันนี้ควรเพิ่มความรอบคอบเป็นพิเศษ เพราะความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย อาจกระทบต่อทั้งทีม อย่ามองข้ามงานที่ดูเหมือนซ้ำซากหรือเล็กน้อย เพราะรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ คือสิ่งที่จะสร้างชื่อเสียง หรือความเสียหายได้ในอนาคต ทำให้ดีที่สุดตั้งแต่ต้น การเงิน วันนี้คุณไม่มีโชคทางการเงินเอาเสียเลย การเงินติดขัด หมุนยาก ที่เคยมีรายได้ ก็กลับหดหายลงไปอย่างน่าใจหาย และทำให้คุณกลัดกลุ้มใจ อันที่จริง คุณก็ยังมีคนที่จะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่บ้าง เพียงแต่คุณมักมองข้าม เพราะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับปัญหา ความรักและครอบครัว คนโสด ชอบที่จะมีชีวิตอย่างสันโดษมากกว่าที่จะมีคู่ เพราะรู้สึกไม่อิสระ ใครที่มีแผนจะแต่งงาน อาจต้องเลื่อนออกไป เพราะคนรักของคุณหรือตัวคุณอยากบวช สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเด็ดเดี่ยว ความขยันขันแข็ง เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานของคุณเริ่มมีลักษณะยั่งยืนมากขึ้น แม้จะไม่มีความเปลี่ยนแปลงที่หวือหวา แต่ก็มีสัญญาณดีว่า คุณสามารถตั้งตัวได้จากสิ่งที่ทำ คนที่ทำอาชีพเสริม ควรพิจารณาต่อยอด ให้กลายเป็นแหล่งรายได้หลักได้ในอนาคต ส่วนคนที่ทำงานในครอบครัว จะได้รับการยอมรับ หรือมีบทบาทที่ชัดเจนมากขึ้น การเงิน เหน็ดเหนื่อยกับการหาเงิน หนี้สินประดังประเด เจ้าหนี้ก็ตามเกาะติด วันนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค ไม่ควรให้ใครยืมเงิน เพราะจะไม่ได้คืน และหากพบปัญหาทางการเงิน มักจะยังไม่มีคนให้ความช่วยเหลือ วันนี้ควรนิ่งให้มากในเรื่องการเงิน ความรักและครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือมีนิสัยจริงจัง แม้ดูเด็ก แต่เป็นคนที่คิดเพื่ออนาคต หากค่อยๆเปิดใจ ก็มีโอกาสเติบโตได้ คนมีคู่ ควรชวนกันตั้งเป้าหมายทางชีวิต เช่น เก็บเงิน เรียนต่อ หรือสร้างครอบครัว แม้จะเป็นเรื่องเรียบง่าย แต่จะช่วยสร้างรากฐานให้มั่นคง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 3 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน สำหรับคนที่คิดลาออก หรือวางแผนเปลี่ยนสายงาน อย่าทำแบบเร่งร้อน การย้ายงานจะเป็นผลดี หากคุณมีแผนรองรับที่มั่นคง หลีกเลี่ยงการตัดสินใจด้วยอารมณ์ ช่วงเวลานี้เหมาะกับการเตรียมความพร้อม ไม่ใช่การผลีผลามสู่ความเสี่ยงที่ยังไม่จำเป็น การเงิน คุณมุ่งมั่นและเข้มแข็งในการหารายได้เป็นอย่างดี และวันนี้จะสามารถทำเงินได้มากตามความตั้งใจ ไม่มีเงินที่ได้มาอย่างฟลุกๆ หรือลาภลอยใดๆ และขอให้ระมัดระวังการใช้เงินมือเติบ ที่จะทำให้คุณเกิดความติดขัดขึ้นมาได้ ความรักและครอบครัว วันนี้ความรักของคุณต้องการความอดทน คนโสดอาจได้พบใครบางคนที่น่าสนใจ แต่ความสัมพันธ์จะค่อยๆก่อตัว ไม่ได้เกิดขึ้นรวดเร็ว สำหรับคนมีคู่ ขอให้ลดทิฐิลงบ้าง เพราะการเอาชนะกันไม่ทำให้รักมั่นคง แต่การประคับประคองด้วยความเข้าใจ จะทำให้ความรักเดินหน้าต่ออย่างสงบสุข สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ เวลามงคล 0 นาฬิกา ถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว อาจต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหมุนเงิน การหาเงินทุน หรือประสบปัญหาขาดทุน จนธุรกิจเดินไปอย่างยากลำบาก อย่าเพิ่งท้อ ถึงวันนี้จะไม่ใช่วันของคุณ แต่พรุ่งนี้ยังมี การเงิน คุณอาจต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินจากหลายทิศทาง เช่น การลดลงของรายได้ หรือค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น สิ่งสำคัญคือ ต้องรักษาความสงบและจัดการกับปัญหาอย่างมีสติ การตรวจสอบสถานะทางการเงิน และทำแผนการเงินที่มีความยืดหยุ่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงนี้ได้ หากจำเป็นต้องเจรจากับผู้อื่นเกี่ยวกับการเงิน ควรทำอย่างระมัดระวังและชัดเจน ความรักและครอบครัว คู่รักที่มีปัญหาระหองระแหงกันอยู่ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ขอให้ใจเย็น ต่างคนต่างร้อน จึงควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากัน คนโสด ระวังทะเลาะกันเพราะเรื่องชิงรักหักสวาท ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถยนต์ไว้ด้วย วันนี้ไม่ควรประมาท สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน การงานติดขัดไม่เป็นไปตามที่หวังหรือวางแผนไว้ ระวังความเครียดที่จะเกิดขึ้นจากการทำงาน อาจทำให้คุณล้มป่วยได้ วันนี้อาจถูกกลั่นแกล้ง หรืออิจฉาจากคนที่มีอำนาจมากกว่า การเงิน หากคุณรู้สึกว่าความสำเร็จทางการเงินในวันนี้ช่างว่างเปล่า คุณอาจกำลังเดินตามเป้าหมายที่ไม่ใช่ของตัวเอง ลองหยุดทบทวนว่าเส้นทางที่เลือกตอบสนองคุณค่าชีวิตของคุณจริงหรือไม่ การเดินออกมาอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นคงที่แท้จริง อย่าเพิ่งลงทุนหรือซื้อของชิ้นใหญ่ เพราะมีเกณฑ์เสียเปรียบสูง ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้จะเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว คนโสดอาจตกหลุมรักอย่างไม่ทันตั้งตัว จากการพบเจอที่ดูเหมือนโชคชะตาจัดมาให้ คนมีคู่จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่ช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมามีชีวิตชีวา แต่ก็อย่ามองข้ามการพูดคุยและความเข้าใจ ซึ่งเป็นรากฐานของรักแท้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานในวันนี้ต้องอาศัยการจัดระเบียบที่ดี และการรู้คุณค่าของเวลาที่ใช้ไป อย่าปล่อยให้สิ่งรอบตัวมารบกวนสมาธิ เพราะคุณมีศักยภาพจะสร้างผลงานที่มีมาตรฐานสูงได้ เพียงแค่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุณควบคุมได้ ไม่เหมาะกับงานกลุ่ม หรือโปรเจกต์ที่วุ่นวาย ควรเน้นการทำงานที่สงบ เรียบร้อย แต่ได้ผลลัพธ์คงทน การเงิน คุณมีเครื่องมือครบมือ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทักษะ หรือเครือข่ายที่ดี เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน หากคุณกำลังมองหาการลงทุน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ควรศึกษาให้รอบคอบ การเงินจะดีขึ้น เพราะความชัดเจนในการวางแผน ไม่ใช่การเสี่ยงแบบไร้ทิศทาง คุณคือคนกำหนดอนาคตของตัวเอง ความรักและครอบครัว คุณต้องดูแลลูกหลาน หรือบริวารอายุน้อยในบ้านให้มากขึ้น เพราะอาจเกิดเรื่องเสื่อมเสียจากความรู้เท่าไม่ถึงการได้ คนโสด อย่าเพิ่งไว้ใจใครที่เข้าหาในวันนี้ ต้องดูกันไปนานๆ ระวังเล่ห์เหลี่ยม หรือการถูกเอาเปรียบจากเพศตรงข้าม สีมงคล สีเขียว เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณรู้สึกทะเยอทะยาน ชอบงานที่ท้าทาย งานที่ต้องแข่งขัน คุณจึงทำได้ดีในวันนี้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การติดต่อกับชาวต่างชาติ จะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือคุณมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ ที่เกี่ยวกับต่างประเทศในวันนี้ การเงิน ความกดดันทางการเงินทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจากทุกทิศทาง แม้รายรับจะยังพอมี แต่ความคิดเรื่องพอหรือไม่พอ กลับวนซ้ำไม่หยุด คำแนะนำคือ ให้โฟกัสที่การจัดการทีละขั้นตอน แทนที่จะพยายามแก้ทุกอย่างในครั้งเดียว เพราะนั่นจะทำให้ใจคุณสงบขึ้นมาก ความรักและครอบครัว ครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ อาจมีการพบปะกันอย่างมีความสุข ได้รับประทานอาหารที่ถูกปาก มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้กลับมาสานสัมพันธ์กับคนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าที่ห่างหายจากกันไปนาน สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานของคุณไปได้สวย คุณมีความสามารถและความเป็นผู้นำที่จะได้แสดงออกอย่างเด่นชัดในวันนี้ อาจต้องคอยให้คำปรึกษากับเพื่อนร่วมงานหรือผู้อื่น เพราะพวกเขานับถือความคิดเห็นของคุณ คุณมีความประนีประนอมสูง จึงทำให้งานที่ต้องติดต่อเจรจา มักจะประสบความสำเร็จราบรื่นได้ตามใจหวัง การเงิน ธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขาย หรือขนส่งกับต่างประเทศ งานการท่องเที่ยว ขายของที่ระลึก จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ทั้งยังมีโชคทางการเงินหลายทาง หวังเงินจากทางใดไว้ ก็มีเกณฑ์สมหวังสูง ความรักและครอบครัว คนที่คบหากัน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ถูกขอแต่งงาน หรือได้รับข่าวดีจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูง คนโสด ก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่เหมือนฟ้าส่งมาให้ อาจได้พบกันในงานสังสรรค์ หรือคนในครอบครัวแนะนำมาให้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที